สวัสดีครับผมพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่า กับป่าอ้อย หมายเก่าหมายเดิมเฮานี่แหละครับผม โอ้ มือที่สี่แล้วพี่น้องครับ กับป่าอ้อยหมายนี่ เอาเหยื่อมาเติม และกะ มาเมืองครับห้อยมันขวดใหม่น้ำ ตอนไม่กู้ คลิปก้อนหน้านี่บ่ได้เอ็กโตครับ วันนี้มาเห็นมันขวัดใหม่ ตอนเช้าก็เลย ลองอีกจักมือหนึ่งครับ ที่ว่าเป็นหยังละวะ พวกน่ะ พวกน่ะห้อยมันเลียน ห้อยมันห้อยมัน เที่ยวพี่น้องครับ ทางดีแท้ นี่ ผมก็เลย เดี๋ยวมาใส่อีกครับ ถอนมาจากของเก่าแหละครับ อันนี้ก็กลับดักเพิ่นนี่ ห่างจนฟันหรอวะ ใหญ่ปานนี่ อ่ะมาเมืองพี่น้อง ขุดใหม่ๆนี่ เพิ่งเศร้านี่ครับผม พูดนะ งานเมื่อหลัง เขาใส่ไว้กับบ่อดีดอีกคือเก่า ตัวนี้ หนูตัวนี้หนูใหญ่เลยครับ พี่น้อง หนูใหญ่เลยครับนี่ ขวดจนมุนเบิดเอารด ใส่อ้อมมันนี่ละสี่หลังนี่ บ่แล้วก็ใส่เลย ใส่มันถึงขวยมันนี่แหละ กล้องก็สิล่มพี่น้อง เคยเห็นบ่ จุ่มมันไว้นี่ ที่ไปใส่รอด อ้อนคอให้มันมามือหนึ่ง มือหนึ่งล่ะ <laughs> เอาจริงมาเนี่ย ได้หนูทิ้งสามตัวครับ คลิปก้อนหน้านี่ โอ้ พี่น้อง กล้องเฮาก็ได้ ตั้งบ่อยู่ พื้นมันบ่เรียบ เนี่ยจะน้ำกล่องมือใดก็ได้ เอาลงมัดก่อน ต้องเข่าละตัวนี้ ขอไฟหลายๆกล่อง งงักงักอยู่พี่น้องครับ เอานี่ละล้างแรก ใส่มันปากหูละ เดี๋ยวขอแต่งจังหน่อยกันพี่น้องบัดนี้ ยาวๆ ใส่อยู่นี่ละแล้วก็สิไปเติมแง่หมูเก่า เมืองบวงมันกระจุ่มอยู่นี่คือการบวง <laughs> อ่ะติดตามครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ ใส่ เลี้ยวฝนก็ตามมาเลยครับบาดนี้เบิ่ง โอ้ เห็นป่ะครับฟ้าฮ้องบึ้มบ้ามอยู่ ไปก่อนครับ เป็นยังไงก็สิพามายามคือเก่าแล้ว ถอดออกสองหลัง ก็สีใส่ไหมล่ะครับมาหาหม่องใส่ ฝนผัดมาตกก่อน ฟ้าวหนีจากนี่ก่อนครับ ฟ้าห้องมาออกยางแห้ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับผม โอ้ฝนเม็ดใหญ่อยู่นี่ โอ้เม็ดใหญ่พี่น้องครับฝน สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลามายามหนูนะครับผม เลยเคอร์ฟิวเหรอ หกโมงเช้าแล้วครับผม ไป ใหญ่มาใส่หม่องไม้ หม่องเก้าแน่ละ อันดับแรกก็มาเมืองบวงให้เพิ่นก่อน ว่าถือดอกบวงเพิ่น <coughs> จุ่มกันอยู่ กับดักเขา เรียบร้อยซื่อๆไม่ยังเกิดขึ้น กับกับ อุ้ยโดนอุ้ยพี่น้อง เรียบร้อยจ้า อ่าอ่า หลังนี้บ่โดน ลูกมันครับผม โอ้ยขี่ก้อนนี่ไหม โอ้โหตัวหน่อยครับแต่ แต่ว่าก็ได้การอยู่หนึ่งแต้มใสๆจ้า โอ้โห นี่ ใส่ไปอีกก้อนหมูนี่ แม่มันไปใส่ครับ คือปล่อยลูกมันมารับหน้ามารับแขก พูดนะ อู้มีแต่บักไงไหม เมือง <laughs> เขากลางหน้าเอิก หนึ่งแต้ม นับหนึ่ง หนึ่งแต้มนับหนึ่ง หลังนั้นบ่ถือก นี่ก็บ่ถือกครับ สวยอยู่ พอได้ขัวพอได้ ออม ที่จังเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งฮอยมากินอ้อยครับ นี่ ขี่บักไงเลย มื้อเช้านี่ เนี่ยกาบเฮาก็อยู่นี่มันคือบ่เข้านี่ มันเง็ดงอเด้ ดีดอีกแล้วอยู่เทิงฟ้าอีกแล้วครับหลังนี่ โอ้ย โอ้ยหลังนี่จนเงี่ยเหมิดครับ บ่ถือก หนึ่งแต้มสวยๆ พ่อให้มานางกินข้าวซุมื้อครับผมใส่ได้แท้เป็นนูน้อยติ เอ้าบ่เป็นหยัง <laughs> แจ๋ว แจ๋วอยู่เห็นว่าก็ได้ เนาะ ของมันหายากครับหนูป่าอ้อย ตัวน้อยๆนี่ก็มันเลยครับ ไม่หยังล่ะนี่ ดีดซื่อๆ โอ้ อันนั้นอีกเลยพี่น้อง <coughs> หนูซิ่งตาสวด คุณตะเวนกำลังขึ้นครับ ฝนตกลิ้นครับมาใส่ ลิ้นซ้ำนั่นล่ะ ตอนผมใส่แล้ว วันที่ตกอีก มิดซีรีบาทนี่ <laughs> ก็บ่น้อยวันใดดอกเห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้องครับ ลูกหนูผูกก็ได้ เดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละ กระดูกกำลัง พลอยกำลังแสบ พี่จางเพิ่นว่านั่นล่ะ อะ ดีดสู้มือหลังนี่ ดีดได้ดีดดี หนูสิงตาสวด อันนี้บ่ดีดจ้าเกีย สามสี่มือแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวที่เก็บออกอยู่มื้อนี้ ยามก่อน เก็บออกส่วนหนึ่ง ฮึ โอ้ยกลับอยู่ทั้งฝ่าพี่พี่น้องครับ บ้านมันหลากกลับหนี เก็บออกไปจากส่วนหนึ่ง ไปหา เก็บหลังนี้ออกก่อนดอกบัดได้บ่ละ หมองใดเป็นตะคือผมก็สิใส่ไว้ คือจังหม่องแรกนะครับเป็นตะคืออยู่ เป็นตะใส่ไว้อยู่ หม่องใดบ่คือก็สิถอดออก เพื่อไปหาใส่หม่องใหม่ไว้พร้อม เห็นหม่องไว้แล้วล่ะ มันเอาไปใส่ยาก โอ้ สวยๆ ไปเตรียมกันกับหมูอยู่ในตู้เย็น มาตรฐานหนึ่งแต้มบ่หลาย เดี๋ยวสิดับครับ หนูป่าอ้อย แซ่บพี่น้องครับ มันครับ มันแห้ง ตัวใดไปบักไงนั่น ย่าง โอ้ยจังไหนมามันคักมันแน่เลย ย่างเอาไว้ รู้ในตำนาน ว่ามีอย่างเกิดขึ้นเพราะว่า เสร็จผู้ชายคนนี้ไปแล้ว เก็บออกดีกว่าพี่น้อง จังว่าสิบ่ได้มาเมือง หาหม่องใหม่ หลังนี้ไหม เก็บออกก่อน เอา อีกสองหลังครับผม ที่พอได้รุ่น หนูหน่อย มันยังเลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้เนาะบัดใด หน้าแล้งเนาะ เลี้ยงทุยามหรอวะหนู ว่าแต่มีอาหาร สุดท้ายท้ายสุดจ้ะ ซื่อๆอยู่พี่น้อง ใส่ไว้นี่แหละหลังนี้ แล้วก็ นี่ มีหยัง อ่ะ สรุป ในการโยมื้อนี้ พอได้ออมครับผม ฮ่าฮ่า ว้าเมื่อย ย่างสาวเดียวเลยพี่น้องครับ <coughs> บ่ได้หยุดเลย เอามาเบิ่งผลงานบาทนี่ หนึ่งแต้มใสๆ จวด จวดแบบสวยงามครับ ฮึบ โอ้ เขาทาอยู่ครับบ่บ่ บ่น้อยปานใดดอกครับผม บ่น้อยครับบ่น้อย ขัวอิ่มแหละครับ กินผู้เดียวนี่ใส่ผักได้หลาย เบิ่งเนื้อแน่นอยู่ อ้วนพีอยู่หนูตัวนี้ <laughs> ใส่ไว้อีกอยู่หม่องหม่องเก่าเพราะว่า หนูหลายครับอยู่มุมนั่น เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาเหยื่อมาใส่ใหม่ ใส่ไว้สามสี่มื้อเข้าคือเก่าครับผม ถ้าบักใหญ่น่ะมันสิมาเข้าบาดนี้เอ้า สวยเหรอพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจในเด้อช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ช่วงนี้ ดักหนูแบบต่อเนื่องบ่ทันได้พักจักมื้ออยู่พี่น้องครับ <laughs> มือได้มือบ่ได้ได้ตัวน้อยได้ตัวใหญ่ ขอบคุณหลายๆครับผม เฟซบุ๊ค แฟนเพจก็เข้าไปคุยกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเฮา สวยมากตัวนี้จวดสันตัวเนาะครับพี่น้องครับเสียว่าจังใดครับ <laughs> เข้ากลางหลังปานนี่ สามารถพยัคฆ์อรุณนี่ บ่ได้บอกเลยครับบ่ได้การคอ สวัสดีครับผม ลาไปกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ไก่สิลงไฮ่ลงนาแล้วครับ